วันนี้คุณนายอ้อชวนทำขนมไทยอย่างขนมลืมกลืนกะทิลาวางี้นะพวกเธอไม่ต้องเฉลยดูจากชุดก็รู้เลยแหละว่าแม่พวกเธอชวนทำขนมไทยปกติขนมลืมกลืนเนี่ยตัวกะทิข้นๆจะ
คือเอา ซึ่งปก
top อยู่ด้านบนแต่วันนี้คุณนายอ้อนางจะใส่ไส้ให้เป็นลาวาของไส้กะทิลาวาใส่แป้งข้าวเจ้าลงไป
แต่ ในส่วน
สามสิบ กรัมด้วยเกลือครึ่งช้อนชาน้ำตาลที่เราจะใช้คือน้ำตาลทรายพราวคุณนายอ้อจะใช้เป็นถุงสีเขียวเป็นน้ำตาลทรายขาวมีสารฟอกขาวเกล็ดเล็กมีความขาวใสสะอาดใส่ลงไปเลย
ตาม และน้ำ คุณ ไม่
ยี่สิบห้า กรัม แล้วก็ใส่กะทิลงไป สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันก่อนที่จะเปิดไฟแล้วคนอีกจนได้เนื้อกะทิขาวข้นแบบนี้ก็ใส่ถุงพักไว้เลยก็มาทำตัวแป้งลืมกลืนต่อใส่แป้งถั่วเขียวลงไป
L รอบ แล้ว
หกสิบ กรัมด้วยพาวน้ำตาลทรายนวลทองถุงสีส้มนายอ้อใช้น้ำตาลพาวตัวนี้เพราะหวานกลมใช้และเหมาะกับทุกเมนูผลิตจากอ้อยธรรมชาติสำคัญเขาเก็บอ้อยสดตัดสดไม่มีการเผาทำให้เอาไปทำอาหารหรือขนมก็คือได้รสหวานกลมกล่อมพอดีเลยใส่ลงไปเลยหนึ่งร้อยสิบ
ตาม ที่คุณ ชอม ที่ ใส่
กรัมดีไซน์ถุงเขาเก๋นะตั้งในบ้านแบบไม่โบเบ้จากนั้นก็มาใส่น้ำดอกอัญชันที่เราพักไว้ให้เย็นลงไปผสมให้เข้ากันก่อนจะเปิดไฟถึงจะเปิดไฟแล้วคนไปเรื่อยๆจนเหนียวข้นแบบนี้และเพื่อไม่ให้ลืมกลืนเซ็ตตัวก็ต้องทำแบบเร็วๆด้วยการตักมาใส่ถ้วยตะไลที่เราเตรียมไว้ตอนสุดท้ายคือการนำไส้ลาวาที่เราพักไว้มาบีบใส่ลงไปตรงกลางทุกคนพูดตรงนี้เลยว่าเสร็จออกมาแล้วคือพาวมากชาติตัวแป้งด้านนอกจะหวานหนึบกำลังดีไปด้านในคือไส้กะทิลาวาทะลักทะล้นหวานเค็มๆกลมกล่อมมากอีกหนึ่งเมนูที่อยากให้ทุกคนไปลองทำ
แล้ว แล้ว ขั้น แล้ว รส กัด วัน เป็น ลองไปหาทำดูอร่อยแบบพาว
ลองไปหาทำดูอร่อยแบบพาว
น้ำตาลที่บ้านเราภูมิใจใช้